ล่าเสือใบตอนที่หนึ่ง ความตระหนกตกใจได้บังเกิดขึ้นแก่บริวารเชิ้ตดำทั้งหลายเมื่อขุนโจรถูกประคองตัวลงจากหลังม้าที่หน้าค่ายสิริกับอำนวยวิ่งแข่งกันเข้ามาหาเขาไต่ถามเรื่องราวจากวรภาและท่านเจ้าคุณรณภพเสนี หมอของมนุษย์ทมิฬถูกหมัดเด็ดของอำนวยกระเด็นไปฟุบอยู่ในกอหญ้าอำนวยกระชากปืนพกในซองออกมามุ่งหมายสังหารชีวิตหมอผู้ที่บังอาจยิงนายเขาด้วยลูกธนูอาบยาพิษวรภาร้องอุทานออกมาคำหนึ่งเพ่นเข้าประชิดตัวผู้ช่วยเสือใบแล้วคว้ามืออำนวยไว้ร้องห้ามเขากลัวว่าเขาจะสังหารมนุษย์ทมิฬผู้นี้ อย่าค่ะอย่าอำนวยอย่ายิงมันปล่อยผม อำนวยร้องลั่นผมจะฆ่ามันอย่ายิงวรภาตะโกนสุดเสียงไอ้หมอนี่เป็นหมอพวกชาวป่ามันรู้จักวิธีแก้ไขพิษที่ติดอยู่กับปลายลูกธนูถ้าคุณยิงมันคุณเรวัตต้องตายบังคับมันสิคะบังคับให้มันแก้ไขคุณเรวัตเดี๋ยวนี้ สมุนเชิ้ตดำต่างเข้ามาล้อมมองดูนายของตนและพอทราบความจริงต่างก็จะเข้ามาเล่นงานหมอเจ้าขุนรณภพเสนีกับธิดาของท่านต่างช่วยกันห้ามและอธิบายเหตุผลให้ทราบ สิริหันมาทางบริวารเขาแล้วสั่งให้ช่วยกันหามขุนโจรเข้าไปในกระท่อมที่พักก่อนปาดเข้ากระชากแขนหมอให้ลุกขึ้น มึงต้องรักษานายกูเดี๋ยวนี้ ชายทมิฬแสยะยิ้มชัยชนะอยู่ในกำมือมันแล้ว ข้าเสียใจข้าช่วยอะไรไม่ได้สิริขบกรามแน่นหันมาทางสมุนโจรที่ยืนอยู่ข้างเขาหลายคน จับไอ้สัตว์นรกนี่ไว้ เชิ้ตดำสามสี่คนกระโดดเข้าล็อกคอยึดตัวหมอไว้ตามคำสั่งสิริเดินเข้ามายืนข้างเจ้าคุณรณภพเสนีแล้วพูดกับท่านอย่างนอบน้อม ขอลูกธนูให้ผมเถอะครับคุณอาผมรู้ดีแม้เราจะทรมานมันอย่างไรมันคงไม่ยอมบอกวิธีแก้พิษยางน่องให้เราผมจะเอาหนามยอกเอาหนามบ่ง เจ้าคุณส่งลูกธนูอาบยาพิษให้แก่ผู้ช่วยเสือใบทันทีสิริหมุนตัวเดินตรงเข้าหาเจ้าทมิฬใจเหี้ยม นี่อะไรมึงเห็นไหมมึงยิงนายกูด้วยลูกธนูลูกนี้มึงต้องตายด้วยลูกธนูลูกนี้เช่นเดียวกัน ใบหน้าเขาซีดเผือดสัญชาตญาณมนุษย์ทุกคนย่อมรักตัวกลัวตายเป็นธรรมดาแต่แล้วเขาก็ฝืนหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าความตายข้าแลกเปลี่ยนชีวิตเสือใบข้าก็พอใจ มันพูดเสียงสั่นและแผ่วเบาลงสิริยกลูกธนูขึ้นแทงสวบลงที่ท่อนแขนขวาของหมอแล้วกระชากออกชาวทมิฬผู้ตกเป็นเชลยเชิ้ตดำร้องเสียงแหลมอ้อมันสะบดสะบานพึมพำเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจได้สิริหันมายิ้มกับอำนวยมองอำนวยด้วยความหมาย ตายแน่อำนวยเดี๋ยวมันคงตายเหมือนนายเรา พูดจบเขาก็เปลี่ยนสายตามาที่สมุนของเขาที่กำลังควบคุมตัวหมอไว้ ปล่อยมันไปน้องชายให้มันไปตายให้พ้นค่ายเรา สมุนโจรต่างปฏิบัติตามคำสั่งไม่มีใครเข้าใจเลยว่าทำไมสิริถึงสั่งให้ปล่อยตัวหมอไปแต่คำสั่งเขาย่อมเป็นคำสั่งเด็ดขาดทุกคนต้องกระทำตามทันทีเจ้าทมิฬยกแขนขึ้นดูบาดแผลจากปลายธนูโลหิตสีดำเข้มไหลออกมามันแสดงท่าทางโกรธแค้นและหวาดกลัวก่อนจะพาตัววิ่งไปจากที่นั่น ทำไมปล่อยมันไปหลานชายเจ้าคุณรณภพเสนีถามโดยเร็ว ผมต้องการทราบวิธีรักษาบาดแผลที่ถูกยางน่องครับผมกับอำนวยจะสะกดรอยติดตามมันไปเดี๋ยวนี้คุณอากับคุณวรภาโปรดเข้าไปในกระท่อมเถอะครับเดี๋ยวผมกลับมาพร้อมด้วยตัวยาที่จะช่วยแก้ไขพี่ใบให้รอดพ้นอันตราย เขาหันมาทางเพื่อนเกลอเขาไปอำนวยไปกับผม สองเสือปลดทอมสันออกจากบ่าแล้ววิ่งเหยาะๆติดตามหมอไปทันทีการสะกดรอยเป็นไปในระยะกระชั้นชิดเจ้าทมิฬสนใจกับอันตรายที่จะเกิดขึ้นแก่มันเท่านั้นมันจึงวิ่งบุกป่าฝ่าดงไปอย่างรวดเร็วนานๆก็หยุดดูบาดแผลทีสองเสือแห่งค่ายเชิ้ตดำติดตามมาโดยไม่ลดละ ครู่หนึ่งเจ้าทมิฬกลางคนนั่นก็มาถึงริมหนองน้ำมันหยุดยืนหมุนตัวไปมารอบๆกวาดสายตามองหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิริกับอำนวยค่อยๆแฝงตัวใกล้เข้ามาสองเสือแลเห็นหมอบุกเข้าไปในระหว่างเถาวัลย์กับต้นไม้เล็กสุดตัวนั่งบนก้อนหินก้อนหนึ่งแล้วเอื้อมมือกระชากกิ่งไม้กิ่งหนึ่งออกมามันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีใบคล้ายใบมันสำปะหลังลำต้นสูงประมาณวาเศษมันขึ้นอยู่ในดงผลของมันห้อยระยะคล้ายมะเขือพวงแต่มีสีแดงๆเจ้าหมอใช้ยางไม้ชนิดนี้จี้ลงที่บาดแผลจนทั่ว สิริจ้องตาเขม็งมองดูตลอดเวลา ได้เรื่องแล้วอำนวยสังหารไอ้หมอนี่เรารีบหักเอากิ่งไม้นี้ไปช่วยพี่ใบเราให้รอดพ้นอันตราย อำนวยยกทอมสันจ้องเล็งศูนย์ปืนไปที่ร่างเจ้าหมอ มันออกจะทารุณไปสักหน่อยแต่ว่าทุกคนที่ทำร้ายพี่ใบเรามันต้องตายด้วยมือพวกเราตามคำปฏิญาณของเชิ้ตดำ แล้วอำนวยก็กระดิกนิ้วเหนี่ยวไกทันทีเสียงทอมสันดังกังวานขึ้นมนุษย์ทมิฬร้องสุดเสียงล้มฟุบอยู่กับที่สิ้นใจตายร่างมันถูกกระสุนปืนหลายแห่งมันเป็นการยิงที่แม่นยำที่สุดเพราะอยู่ในระยะห่างประมาณสามสิบเมตรเท่านั้น สองเสือต่างเดินเข้าไปที่ศพเจ้าหมอที่นอนจมกองเลือดอยู่โดยฉับพลันนั้นสิริเอื้อมมือหักกิ่งไม้อันเป็นสมุนไพรวิเศษสามสี่กิ่งแล้วเขาก็พาอำนวยเดินออกมาจากที่นั่นไม่ได้มีความสนใจศพเจ้าหมอชาวทมิฬเลย เกือบห้าร้อยเมตรที่สิริกับอำนวยวิ่งมาอย่างเหน็ดเหนื่อยในเวลาเดียวกันนั้นเองภายในกระท่อมหลังใหญ่เต็มไปด้วยบริวารเชิ้ตดำที่กำลังมองดูนายตนด้วยความวิตกเป็นทุกข์เหลือที่จะกล่าวเจ้าคุณรณภพเสนีนั่งอยู่บนเตียงนอนที่ทำด้วยไม้ไผ่วรภายืนกระสับกระส่ายอยู่ข้างๆเสียงจอกแจกจอแจดังขึ้นเมื่อนายโจรทั้งสองพากันเข้ามาในกระท่อมอย่างกระหึดกระหอบพวกสมุนโจรต่างหลีกทางให้เขาสิริกับอำนวยเข้ามาหยุดยืนข้างเตียงนอนสิริกับอำนวยเข้ามาหยุดยืนข้างเตียงนอนมองดูขุนโจรซึ่งกำลังดิ้นทุรนทุรายด้วยอำนาจพิษของยางน่องสิริหันมาพูดกับท่านเจ้าคุณและวรภา ยางไม้ชนิดนี้แหละครับจะช่วยพี่ใบผมให้รอดพ้นอันตรายได้ผมตามเจ้าหมอนั่นไปกระทั่งเห็นมันใช้ยางไม้นี้ทาบาดแผลเลยสังหารมันแล้ว เจ้าคุณรณภพเสนีพยักหน้าแล้วยิ้มออกมาได้รีบจัดการเขาเถิดหลานชายเป็นบุญของคุณเรวัตแล้วที่จะรอดพ้นอันตรายคราวนี้สิรินั่งลงข้างๆนายของเขาบรรดาสมุนโจรต่างจ้องตาเขม็งมองดูเสือใบกับสิริด้วยความเร่าร้อนใจสิริใช้ยางไม้แต้มลงที่บาดแผลที่เกิดจากลูกธนูอาบยาพิษอำนาจของยางไม้ทำให้โลหิตสีดำเข้มข้นเกิดปฏิกิริยาเป็นสีแดงและค่อนข้างใส สมุนไพรในป่าเราย่อมมีคุณค่ามากมายซึ่งไม่มีใครสามารถสำรวจได้ทั่วถึงยางไม้ชนิดนี้สามารถแก้พิษสัตว์ร้ายทุกชนิดและบรรเทาความเจ็บปวดจากบาดแผลธรรมดาทั่วไป ราวสิบนาทีเศษอาการของเสือใบก็ดีขึ้นตามลำดับทำความตื่นเต้นให้แก่พวกเชิ้ตดำทุกคนใบหน้าที่เคร่งเครียดเศร้าสลดเปลี่ยนเป็นยิ้มแย้มแจ่มใส คุณเรวัต เสียงแจ๋วๆของวรภาดังขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ จอมโจรยิ้มให้กับหล่อน ผมสบายขึ้นมากแล้วขอบใจทุกคน เจ้าคุณรณภพเสนีโบกมือ นอนนิ่งๆหลานชายอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยเธอต้องนอนพักผ่อนอย่างนี้ก่อนนอนตามสบายเถอะคุณเรวัต เสือใบไม่ได้พูดอะไรอีกสายตาที่มองดูบริวารของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมสิริกับอำนวยได้เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังในเรื่องที่เขาได้ยางไม้ชนิดนี้มารักษาต่อจากนั้นอำนวยก็ขอร้องให้พวกเชิ้ตดำออกไปจากกระท่อมให้หมดเพราะต้องการให้ลมพัดโกรกเข้ามาโดยสะดวกทุกคนพากันทยอยออกไปจากกระท่อมคงเหลือแต่สิริอำนวยวรภาและท่านเจ้าคุณรณภพเสนีเท่านั้น อาการของเสือใบดีขึ้นตามลำดับ กระทั่งเขาสามารถลุกขึ้นนั่งสนทนากับนายโจรทั้งสองได้ ความยิ่งใหญ่ของเสือใบจอมโจรผู้มีอิทธิพลเหนือนายโจรทั้งหลายทำให้นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในกรุงเทพถึงกับต้องประชุมกันหลายต่อหลายครั้งในอันที่จะปราบปรามขุนโจรผู้นี้ให้สิ้นสุดไปเพราะเสือใบมีกำลังพลกำลังอาวุธเช่นเดียวกับกองทหารมีกองม้ามีปืนกลหนักเบามีเครื่องยิงระเบิดมีปืนใหญ่ทหารราบทางการจึงถือว่าเสือใบกับบริวารของเขาเป็นคณะก่อการจลาจลต่อบ้านเมืองดังนั้นทางการจึงสั่งจับตาย เป็นเวลาเกือบสองปีเชิ้ตดำมีอิทธิพลอยู่การปะทะกับเจ้าหน้าที่นั้นหลายต่อหลายครั้งตำรวจไม่สามารถทลายกำแพงอันหนาแน่นออกมาได้ทั้งนี้เพราะมีสมัครพรรคพวกมากมาย การปะทะครั้งสุดท้ายระหว่างกองตำรวจม้ากับกองโจรเชิ้ตดำในป่าสูงแห่งดินแดนจังหวัดลพบุรีถึงแม้ค่ายเชิ้ตดำถูกกองตำรวจม้าบุกทลายราบแต่เสือใบกับสมุนของเขาทำให้กองตำรวจม้าเสียหายมากมายรอดชีวิตกลับกรุงเทพไม่กี่คน ตำรวจได้รับรายงานความเคลื่อนไหวของเสือใบทุกระยะเชิ้ตดำล่าถอยจากลพบุรีขึ้นมาทางสระบุรีแล้วบ่ายโฉมหน้าเข้าป่าลึกที่อยู่ระหว่างสระบุรีกับนครราชสีมาอันเป็นดินแดนกันดารห่างไกลเส้นทางคมนาคมและกองตำรวจภูธรสระบุรีทราบข่าวที่มีการยืนยันแจ้งว่าเสือใบได้ปะทะกับกองโจรอันใหญ่ยิ่งของเสือหยดเจ้าพ่อแห่งดงพญาเย็นเมื่อเดือนที่แล้วมานี้ผลของการรบปรากฏว่าเสือหยดถูกฆ่าตายบริวารเสือหยดต้องเป็นเหยื่อกระสุนปืนเชิ้ตดำเกือบหมดสิ้นผู้ที่รอดชีวิตก็ยอมสวามิภักดิ์กับเสือใบยอมเป็นสมาชิกเชิ้ตดำต่อไปพวกชาวป่าได้ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ากองโจรเสือหยดกับเชิ้ตดำได้ต่อสู้กันด้วยปืนใหญ่ทำให้ป่าไม้พังราบไปหลายแห่งหลังจากเชิ้ตดำพิชิตเสือหยดแล้วก็พากันอพยพเข้าป่าลึกไปอีก กรมตำรวจใช้เวลาเกือบหนึ่งเดือนวางแผนการปราบเชิ้ตดำเป็นการใหญ่โดยใช้กำลังกองปราบพิเศษหนึ่งกองร้อยเพียบพร้อมไปด้วยยุทธภัณฑ์อันทันสมัยเดินทางไปสระบุรีแล้วบุกเข้าป่าในเวลาเดียวกันนั้นกองตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีสระบุรีและนครราชสีมาก็จะเคลื่อนเข้าป่าเช่นเดียวกันโดยตำรวจใช้วิทยุติดต่อประสานงานกันตลอดเวลาทั้งนี้พันตำรวจเอกดุสิตดุลยาธิกรเสือเก่าแห่งสันติบาลจะทำหน้าที่ผู้บังคับการมีอำนาจเด็ดขาดควบคุมบังคับบัญชาเจ้าหน้าที่กองปราบพิเศษและตำรวจภูธรทั้งสามจังหวัด คำสั่งของกรมตำรวจปรากฏว่าให้กองตำรวจที่กล่าวนี้สืบหาตำแหน่งแห่งที่ของเสือใบให้ได้และให้ทำการโจมตีให้แตกหักด้วยวิธีจับตายทางกรมตำรวจได้ติดต่อเป็นทางการไปยังกองทัพอากาศเพื่อขอความช่วยเหลือให้ฝูงบินน้อยโคกกระเทียมและฝูงบินนครราชสีมาทำหน้าที่ลาดตระเวนช่วยรบส่งเสบียงอาหารยาเครื่องเวชภัณฑ์ทางอากาศด้วยนับเป็นประวัติการอันสำคัญยิ่งของกรมตำรวจที่ต้องใช้กำลังอย่างมากมายในการปราบกองโจรเชิ้ตดำกรมตำรวจปิดบังข่าวนี้เป็นข่าวลับความเตรียมพร้อมของตำรวจไม่มีบุคคลภายนอกล่วงรู้เลย และในวันที่สิบสองที่แล้วมากองปราบพิเศษก็เดินทางจากกรุงเทพมุ่งตรงไปยังจังหวัดสระบุรีเพื่อปฏิบัติหน้าที่ราชการลับคือปราบและทลายเชิ้ตดำให้หมดสิ้น เครื่องบินแบบแฟร์ไชลด์ของกองทัพอากาศหนึ่งลำส่งเสียงคลางกระหึ่มเหนือน่านฟ้าท่ามกลางป่าดงพงทึบของดงพญาเย็น ก่อนเวลาแปดนาฬิกาเล็กน้อยนายร้อยตำรวจแห่งกองสอบสวนกลางสันติบาลผู้เชี่ยวชาญการถ่ายภาพคนหนึ่งที่ถูกส่งมาค้นหารังของเสือใบก็ทำการถ่ายภาพตำแหน่งแห่งที่ไว้ได้และสังเกตการต่างๆอีกด้วยโดยนักบินประจำเครื่องคือเรืออากาศโทสมศักดิ์และผู้โดยสารนั้นคือร้อยตำรวจโทสนั่น ตอนสายวันนั้นเองภูมิประเทศเบื้องล่างเต็มไปด้วยป่าไม้หนาทึบและขุนเขาและสลับซับซ้อนสุดสายตาอาณาเขตของป่าดงพญาเย็นติดต่อไปหลายจังหวัดกระทั่งถึงพรมแดนประเทศไทยเป็นป่าใหญ่ที่สุด ร้อยตำรวจโทสนั่นเคยเดินทางโดยเครื่องบินมาหลายต่อหลายครั้งแล้วจึงไม่มีความตื่นเต้นอะไรเขาสนทนากับเรืออากาศโทสมศักดิ์มาตลอดทางถึงแม้ทั้งสองคนเพิ่งรู้จักกันแต่ก็มีอัธยาศัยสอดคล้องต้องกัน เครื่องบินบินอยู่ในระดับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุตกำลังบินผ่านเทือกเขาแห่งหนึ่งนักบินจ้องมองลงไปเบื้องล่างทางขวามือของเขาแล้วหยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาสำรวจสิ่งที่เขาแลเห็นค่ายเชิ้ตดำปรากฏในสายตาแล้วเขาส่งกล้องให้สันติบาลหนุ่มแล้วบอกให้ทราบ คุณดูสิครับคุณสนั่นเรือนโลงที่ปลูกติดกันในระหว่างหมู่ภูเขาเหล่านั้นค่ายเชิ้ตดำแน่ๆร้อยตำรวจโทสนั่นยิ้มให้นักบินยกกล้องส่องตาขึ้นส่องมองออกไปนอกหน้าต่างแม้มันไกลและเห็นไม่ถนัดชัดเจนแต่เขาก็เข้าใจว่าต้องเป็นค่ายเชิ้ตดำยังไม่มีปัญหาสันติบาลหนุ่มหันมาพูดกับนักบินทันทีนำเครื่องลงเถอะครับผมจะถ่ายภาพค่ายไอ้ใบผมมีประเทศรอบๆน่าเสียดายเหลือเกินที่เครื่องลำนี้ไม่ใช่เครื่องบินรบไม่อย่างนั้นผมจะขอให้คุณกลาดปืนกลลงไปเลย ต่างคนต่างมองหน้ากันแล้วหัวเราะนักบินโบกมือให้ร้อยตำรวจโทสนั่นนั่งให้เรียบร้อยแล้วเขาก็ผลักดันคันบังคับพร้อมเหยียบกระเดื่องแผนหางบังคับเครื่องบินเลี้ยวขวาแล้วร่อนต่ำลงสักครู่เครื่องแฟร์ไชลด์ก็บินเป็นวงกว้างในระยะต่ำลงไปมองแลเห็นภูมิประเทศเบื้องล่างอย่างถนัดชัดเจน ธงประจำค่ายเชิ้ตดำโบกสะบัดเหนือยอดเสาค่ายพักพวกโจรปลูกเป็นระเบียบเรียบร้อยบางแห่งก็กำลังอยู่ในระหว่างก่อสร้างบนลานดินอันกว้างใหญ่เหมือนสนามหญ้านั้นพลรบเชิ้ตดำกำลังทำการฝึกหัดกันอยู่ม้าหลายตัววิ่งวนเวียนไปมาเรืออากาศโทสมศักดิ์แปลกใจอย่างยิ่งที่เขาได้เห็นกำลังรบของเสือใบเข้มแข็งเป็นปึกแผ่นมั่นคงเช่นนี้ปืนใหญ่ทหารราบสองกระบอกตั้งจังก้าอยู่ใต้เสาธงร้อยตำรวจโทสนั่นทำการถ่ายภาพอย่างคล่องแคล่วเขาถ่ายทุกด้านของค่ายเชิ้ตดำตลอดจนภูเขาและบริเวณใกล้เคียงเครื่องบินบินวนเวียนอยู่หลายรอบ บางครั้งโฉบลงต่ำนับได้เป็นร้อยเมตรซึ่งนักบินมีความชำนาญในการบังคับเครื่องเป็นอย่างดี ขณะนี้ขุนโจรกับเจ้าคุณรณภพยืนเด่นอยู่ที่ข้างเสาธงประจำค่ายเพื่อดูการฝึกหัดของเชิ้ตดำซึ่งท่านเจ้าคุณรณภพเสนีได้ช่วยแนะนำแก้ไขและดัดแปลงให้ถูกต้องทำให้เชิ้ตดำทุกคนมีความรู้ความชำนาญขึ้นอีกมากการฝึกหัดพลรบเหล่านี้เพื่อเตรียมไว้รับมือพวกชาวป่าหรือกองโจรพวกหนึ่งพวกใดที่จะลุกลานเชิ้ตดำท่านเจ้าคุณกับเสือใบต่างมองดูเครื่องบินแฟร์ไชลด์ด้วยความสนใจยิ่งเจ้าคุณรณภพเสนีเป็นนายทหารเก่าท่านจึงทราบดีว่าเครื่องบินเครื่องนี้มีความประสงค์จะตรวจการหรือถ่ายภาพ หลานชายเธอต้องเดือดร้อนอีกแล้วเจ้าคุณพูดกับเขาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม อารู้ดีว่าเครื่องบินลำนี้กำลังดูความเคลื่อนไหวของพวกเธอและนักบินถ่ายรูปไว้หลายภาพแล้ว คุณโจรเห็นพ้องด้วยครับผมก็เข้าใจอย่างนั้นตำรวจอาจเตรียมการบุกดงพญาเย็นก็ได้กองทัพอากาศคงได้รับการขอร้องจากตำรวจให้นำเครื่องมาถ่ายภาพทำการลาดตระเวนไปในตัวด้วยแต่ว่าเครื่องแบบนี้ไม่มีปืนกลไม่ใช่หรอครับคุณอา ท่านเจ้าคุณรณภพเสนียิ้มให้เขา ไม่ต้องวิตกหลานชายเครื่องแบบนี้เป็นเครื่องพลเรือนไม่สามารถติดอาวุธได้เพราะมีกำลังน้อยและบินอุ้ยอ้ายมากเหมาะสำหรับผู้โดยสารเดินทางไปมาแต่เป็นเครื่องบินที่ปลอดภัยที่สุดแม้เครื่องยนต์เสียยังสามารถทรงตัวได้นานและล่อนลงที่แคบๆได้โน่นมาอีกแล้วคราวนี้บินต่ำอีกแล้ว เสือใบเดินตรงไปหาสิริผู้ช่วยเขาที่กำลังยืนมองดูเครื่องบินกองทัพอากาศด้วยความสนใจ น้องชายสั่งเลิกฝึกได้แล้วอย่าให้นักบินเขาเห็นพวกเราทำการฝึกหัดแถวและอาวุธเลยคุณอาบอกว่าพวกเราต้องเดือดร้อนอีกแล้ว สิริถอนใจหนักแน่นอนครับพี่ใบตำรวจต้องบุกเราในวันสองวันนี้แน่ผมมั่นใจเหลือเกินว่าทางตำรวจต้องขอร้องให้นักบินมาตรวจการดูทางหนีที่ไล่สำหรับโจมตีเราผมไม่สบายใจเสร็จแล้ว คุณโจรยกมือตบบ่าเพื่อนร่วมตายของเขาเมื่อมันถึงคราวเราต้องประสบชะตากรรมอีกเราก็ต้องต่อสู้กับเวรกรรมของเราทำอย่างไรได้คุณสิริเราตั้งใจจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีแต่ตำรวจยังติดตามมารบกวนเราอยู่น้องชายคุณกับผมต้องร่วมเป็นร่วมตายกันเสมอผมจะไม่ยอมหนีเอาตัวรอดเป็นอันขาด สิริยิ้มออกมาได้ หมายความว่าถ้ากองตำรวจบุกเข้ามาพี่ใบจะสู้ตายอย่างนั้นเหรอครับแน่นอนคุณสิริมีทางเดียวเท่านั้นเราไม่อาจอพยพไปไหนได้อีกแล้วค่ายใหม่ของเราที่นี่ยังสร้างไม่ทันจะเรียบร้อยขืนอพยพอีกพวกเราคงอิดหนาละอาใจไปตามกันไม่มีอะไรดีกว่าสู้จนกระสุนนัดสุดท้ายและเชิ้ตดำคนสุดท้ายสั่งเลิกแถวได้แล้วคุณสิริเดี๋ยวไปตามอำนวยมาพบผมที่เสาธงด้วย การฝึกหัดสิ้นสุดลงพวกเชิ้ตดำแยกย้ายกันออกจากแถวแล้ววิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องเครื่องบินกองทัพอากาศที่ตรวจการในระยะต่ำวุดวิดเฉียดยอดเสาธงตั้งหลายครั้งสมุนโจรต่างกลับไปยังที่พักตนบ้างนั่งจับกลุ่มสนทนาเรื่องเครื่องบินแฟร์ไชลด์ที่บินข้ามเทือกเขาลับไปแล้วและเห็นเป็นจุดเล็กๆลับสายตาไป ที่เสาธงประจำค่ายเจ้าคุณรณภพเสนีกับเสือใบกำลังยืนปรึกษาหารือกับสิริและอำนวยผู้ช่วยนายโจรเชิ้ตดำเรื่องความคับขันที่เกิดขึ้นในวันสองวันนี้ เธอจะสู้หรือจะหนีเรวัตมีอยู่สองทาง เจ้าคุณกล่าวกับเขายังเป็นงานเป็นการจอมโจรตอบโดยไม่ต้องคิดสู้ครับคุณอาผมตกลงใจเด็ดขาดแล้วสู้ครับถ้าตำรวจบุกเข้ามาจนถึงที่นี่ก็ต้องสู้ต้องรบกันให้ถึงที่สุด แล้วเขาก็มองดูหน้าเพื่อนร่วมชีวิตทั้งสองว่าไงคุณคิดว่าเชิ้ตดำเราสมควรสู้เจ้าพนักงานไหมขอให้ตอบอย่างจริงใจ ถ้าพี่ใบสู้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมยอมตายเช่นเดียวกันครับพี่ผมว่าพวกเราคงได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายท่ามกลางดงพญาเย็นแต่ว่าเมื่อตำรวจต้องการสังหารและปราบปรามเราเราก็ต้องสู้เพื่อไว้ลายชายชาติเสือ เสือใบยื่นมือให้สิริจับ คุณพูดถูกใจผมมากแน่นอนทีเดียวน้องชายเราต้องสู้จนวินาทีสุดท้ายทั้งที่เราไม่มีหวังจะได้ชัยชนะจากตำรวจเพราะอย่างไรเสียเจ้าพนักงานต้องมีกำลังพลและกำลังอาวุธหลายสิบเท่ามิฉะนั้นคงไม่กล้าบุกเข้ามาจนถึงถิ่นเรา อำนวยยิ้มแต่ผมเป็นห่วงคุณอากับคุณวรภามากความจริงท่านไม่ได้เป็นโจรเหมือนอย่างเราพวกเรามาอาศัยอยู่กับท่านทำให้ท่านเดือดร้อนไปด้วย คุณโจรหันควับมาทางท่านเจ้าคุณรณภพเสนีคุณอาครับเพื่อความปลอดภัยของคุณอาและคุณวรภาผมขอกราบเท้าวิงวอนคุณอาโปรดอพยพไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวครับจนกว่าการรบระหว่างเชิ้ตดำกับตำรวจเสร็จสิ้นไปแล้วผมเสียใจมากที่นำความเดือดร้อนมาให้คุณอาเจ้าคุณรณภพเสนียกมือตบศีรษะขุนโจรเบาๆด้วยความรักและปราณีไอ้หลานชายเธอสามคนมันเป็นมหาโจรที่ใครๆเกลียดชังสาปแช่งแต่เธอทั้งสามเปรียบเสมือนหลานชายอันแท้จริงของอาอารักและเอ็นดูเธอมากไหนๆเราก็เป็นเครือญาติกันแล้วเมื่อภัยมาถึงพวกเธออากับลูกจะหนีเอาตัวรอดอย่างนี้เหรออาทำไม่ได้แน่ๆหลานชายอารักและเป็นห่วงเธอเหมือนผู้ใหญ่ที่รักและเป็นห่วงลูกหลานเขาอายินดีช่วยเธอต่อสู้ตำรวจเราเป็นปลาข้องเดียวกันแล้วเมื่อตัวหนึ่งเน่าไปตัวอื่นก็ต้องมีกลิ่นเหม็นไปด้วยอากับวรภาจะช่วยเธออาจะยอมตายกับพวกเธออาแก่แล้วแต่จิตใจยังแข็งแกร่งเพราะอาเป็นทหารความตายไม่มีความหมายสำคัญอะไรสำหรับทหาร <laughs> ท่านหัวเราะเสียงกังวานก้อง ความซาบซึ้งใจในพระคุณของท่านทำให้หยาดน้ำตาเสือใบไหลคลอหน่วยขุนโจรรีบทรุดกายลงนั่งคุกเข่ากราบลงแทบเท้าท่านเจ้าคุณด้วยความเคารพรักสูงสุดเจ้าคุณรณภพเสนีประคองเขาให้ลุกขึ้น ผมไม่ทราบจะกล่าวคำขอบพระคุณอย่างไรจึงจะสมกับที่คุณอากรุณาพวกผมในครั้งนี้เป็นพระคุณหาที่สุดไม่ได้เชียวครับเชิ้ตดำคงมีขวัญและกำลังใจดีขึ้นถ้าคุณอาจะกรุณารับตำแหน่งผู้บัญชาการรบคราวนี้ ท่านเจ้าคุณนิ่งอึ้งอำนวยก็เสริมขึ้นกรุณารับคำเถอะครับเราทุกคนคือลูกหลานคุณอาทั้งนั้นคุณวรภาก็เหมือนน้องสาวร่วมสายโลหิตผม สิริพูดขึ้นบางคุณอามีความรู้ความชำนาญในยุทธวิธีอย่างยอดเยี่ยมถ้าคุณอากรุณารับหน้าที่สำคัญนี้พวกเราทุกคนจะอุ่นอกอุ่นใจไปตามกันกรุณาเถอะครับ <laughs> นี่เธอกำลังจะให้ฉันเป็นหัวหน้าโจร คราวนี้ใบหน้านายโจรทั้งสามซีดเผือดท่านเจ้าคุณเม้มปากแน่นมองดูเสือร้ายแห่งค่ายเชิ้ตดำทีละคนในที่สุดท่านก็พูดด้วยเสียงหนักแน่น ตกลงคุณเลวัตอายินดีรับหน้าที่นี้ สามเสือดีใจเหมือนเด็กต่างเข้ามากราบลงที่แขนท่านภาพเช่นนี้ทำให้เหล่าบรรดาสมุนชื่นใจอย่างที่สุด เสือใบร้องประกาศลั่นบอกให้บริวารเขาทราบว่าเจ้าคุณรณภพเสนีได้กรุณาเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการกองโจรเชิ้ตดำและเขาลดตำแหน่งตัวเองลงเป็นแค่หัวหน้าโจรคนหนึ่งเท่านั้นข่าวแพร่ไปทั่วค่ายเชิ้ตดำอย่างรวดเร็วทุกคนตื่นเต้นยินดีอย่างยิ่งที่ท่านเจ้าคุณรับตำแหน่งหน้าที่อันสำคัญนี้